ถ้าเจ้าฮู้ใช้พຽงแค่ฐานแนวรับและฐานแนวต้านในการเทรด Binary Option จะเฮ็ดให้การเทรดของเจ้าแม่นยำขึ้น สบายดีทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น ดี Studio Channel และสำหรับมื้อนี้แม่นข้อยจะมาสอนนำใช้ฐานแนวรับและฐานแนวต้าน
Wow.
และก่อนที่เราจะนำใช้เป็น เราต้องเข้าใจพื้นฐานของฐานแนวรับและฐานแนวต้านก่อน ในการเทรดตามฐานแนวรับ Support และฐานของแนวต้าน Resistance เป็นกลยุทธ์พื้นฐานที่นิยมกันใช้ในการเทรด Binary Option และการเทรดรูปแบบอื่นๆ บ่ว่าจะเป็น Forex หรือหุ้น สำหรับฐานของแนวรับ คือแนวรับก็คือระดับราคาที่มีแรงซื้อเข้ามาหลายพอจนเฮ็ดให้ราคาบ่สามารถทะลุลงไปต่อได้ และเมื่อราคาลงมาถึงของฐานแนวรับ มันก็จะเกิดการเด้งกลับ หรือเกิดมีแรงซื้อที่ผลักดันราคาขึ้นค่อนข้างแรง และถ้าหากว่า กรณีที่แนวรับทะลุลงไป ราคามันก็จะลงไปหาฐานแนวรับต่อไป และสำหรับฐานของแนวต้านก็คือ ระดับราคาที่มีแรงขายเข้ามาเป็นจำนวนหลาย พอจนหยุดในการซื้อของราคา และเมื่อใดก็ตามที่ราคาขึ้นไปหาฐานของแนวต้าน ก็จะถูกกดลงมาหรือมีแรงขายที่ผลักดันราคาลงมาค่อนข้างรุนแรง และถ้าหากว่ากรณีที่ฐานแนวต้านถูกทะลุขึ้นไป ราคามันก็จะขึ้นไปต่อหาฐานแนวต้านตัวถัดไป และวิธีการเบิ่งฐานแนวรับ ฐานแนวต้าน หรือวิธีการตีฐานรับฐานต้าน เราต้องเลือกตีจากจุดใดเนาะ อ่า ซึ่งข้อยจะยกเป็นตัวอย่าง ปัจจุบันนี้ที่เราเห็นอยู่เนาะ ซึ่ง โอเค ข้อยจะเลือกใช้เป็นโซนนี้ อันนี้ในจุดนี้เนาะ ข้อยจะเอิ้นมันว่าฐานของแนวต้าน เป็นหยังข้อยจึงใช้ฐานของโซนนี้ เราเบิ่งกันง่ายๆเนาะ ก็คือ อ่า ราคาเราสังเกตเห็นได้จากแท่งเทียนแท่งนี้ที่ขึ้นมาทดสอบหรือขึ้นมาตามฐาน แล้วมีแรงขายที่ผลักดันราคาลงมาค่อนข้างรุนแรง และในเวลาต่อมาอีกบ่โดนก็มีแรงซื้อที่ขึ้นมาทดสอบราคาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังมีแรงขายที่ผลักดันราคาลงมาหรือย่อราคาลงมาเนาะ จนเฮ็ดให้กราฟบ่สามารถผ่านฐานของแนวต้านได้ และในตอนนี้ก็มีแนวต้านอยู่นี่หนึ่งจุด และก็จะเป็นสองจุดเนาะ อ่า ซึ่งขึ้นมาทดสอบในกรณีแบบนี้ เราต้อง เราก็สามารถรู้ได้เลยเนาะว่า เอ้ย ในโซนนี้อาจจะมีผู้คนจำนวนหลายเนาะที่ต้องการขายในราคานี้ จึงเฮ็ดให้แรงซื้อบ่สามารถผลักดันราคาขึ้นไปต่อได้ แล้วฐานของแนวต้านจะแข็งแรงก็ต่อเมื่อถูกขึ้นไปทดสอบหลายครั้ง ซึ่งในโซนนี้ข้อยมองว่าเป็นฐานต้านหนึ่งเนาะที่ค่อนข้างจะแข็งแรง เพราะว่ามีหลายจุดเนาะที่พยายามขึ้นมาทดสอบราคา แต่ก็บ่สามารถทะลุขึ้นไปได้ ซึ่งจุดที่ข้อยตีนี้โดยรวมแล้วเนาะก็จะขึ้นไปทดสอบอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้ง แต่ก็บ่สามารถทะลุขึ้นไปได้เนาะ ฉะนั้นเวลาเราเข้าเทรด เราสามารถหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ sell ในจุดที่เป็นฐานของแนวต้านได้เลย และทีนี้เรามาเบิ่งฐานของแนวรับเนาะ ซึ่งฐานของแนวรับแม่นข้อยจะใช้อ่าในจุดนี้ เอิ้นมันว่าฐานของแนวรับ ซึ่งในโซนของฐานของแนวรับก็คือจะรับราคาไว้เพื่อบ่ให้ราคาลงมาต่ำกว่านี้เนาะ ซึ่งจุดที่ข้อยสังเกตเห็นก็คือจุดนี้ อันนี้คือลงมาทดสอบ หนึ่ง จุด ลงมาทดสอบ สอง จุด ลงมาทดสอบ สาม จุด อันนี้เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ในโซนนี้อาจจะมีผู้คนที่ต้องการซื้อเป็นจำนวนหลายในราคานี้ ซึ่งเราสามารถใช้มันเป็นฐานของแนวรับได้ เนื่องจากว่าราคาพยายามที่จะลงมาทดสอบ แต่บ่สามารถทะลุลงมาได้เนาะ แล้วกราฟที่วิ่งอยู่ระหว่างกลางในฐานแบบนี้ ถ้ากราฟที่วิ่งแบบนี้เนาะ ข้อยเอิ้นมันว่ากราฟของ sideway ซึ่งมันจะแม่นยำถ้าหากว่าเราเข้าเทรดตามฐานของแนวรับและแนวต้าน เวลาที่ราคาลงมาหาฐานที่เป็นแนวรับ และสัญญาณมันก็คือจุดนี้ จุดที่เป็นไส้เทียนนี่แหละเนาะ ที่ลงมาแล้วมีแรงซื้อที่ผลักดันราคาขึ้นไปค่อนข้างรุนแรง อันนี้เรามองได้ชัดเจนเลยว่าเอ้ยในโซนนี้มันมีฐานรับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเนาะ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นฐานรับได้เลยเนาะในโซนจังหวะนี้ และวิธีการเข้าในฐานของแนวรับก็คือเราจะรอเข้าซื้อหรือเข้า buy ในจุดที่เป็นฐานแนวรับแบบนี้เมื่อเราตีราคาตีเส้นไว้แล้วเนาะ อ่ะ และทีนี้เรามาอิงใส่ตลาดณปัจจุบันเนาะ ตลาดณปัจจุบัน กราฟเกิดหยังเนาะ ในตลาดณปัจจุบันเนี่ยกราฟเกิดการผลักดันราคาขึ้นไปได้ แปลว่าในณปัจจุบันกราฟมันจะเปลี่ยนกรอบราคาใหม่ลิ้น เพราะว่ามันเล่นในกรอบเก่ามาโดนละ ฉะนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นกรอบใหม่ลิ้น และถ้าหากว่ากราฟปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกรอบใหม่ลิ้นเนาะ เราก็ต้องมาหาฐานในกรอบใหม่ลิ้น เราต้องซูมเบิ่งกราฟในอดีตเนาะ แล้วเรามาเบิ่งอ่ะ ข้อยมองว่ามันอาจจะเล่นในโซนนี้ เพราะว่าในโซนนี้เนาะ มีแรงซื้อที่ผลักดันราคาขึ้นไปถึงสองครั้ง แต่กะบ่สามารถทะลุขึ้นไปได้เนาะในโซนจุดนี้ อ่ะ อันนี้ถือว่าข้อยสามารถใช้เป็นฐานต้านได้ หลังจากที่เราได้ฐานต้านแล้วเนาะ ในเส้นสีฟ้าๆหรือว่าเส้นสีขาวนี้เนาะ ซึ่งเป็นฐานต้านเก่า ฉะนั้นเมื่อกราฟที่วิ่งอยู่ถึงข้อยก็จะมานำใช้เป็นฐานของแนวรับใหม่แบบนี้เนาะ ซึ่งมันมีความแม่นยำนี่ คือราคาปัจจุบันเนาะลงมาตามฐานของแนวรับแล้วเกิดมีแรงซื้อผลักดันราคาขึ้นไปแบบนี้เนาะค่อนข้างแรงเนาะบ่สามารถทะลุลงมาได้เทื่อเนาะ อ่า แรงซื้อย่อโตขึ้นไปแบบนี้ในออเดอร์นี้เราจะจัดซื้อขึ้นไป อันนี้เป็นวิธีเข้าตามฐานของแนวรับและแนวต้านเนาะ เราสังเกตได้เลยว่าปฏิกิริยาของแท่งเทียนที่ลงมาทดสอบราคา แต่ว่าพอมาตามกับฐานแนวต้านเก่าปุ๊บ เกิดมีแรงซื้อที่ผลักดันราคาขึ้นไปค่อนข้างแรงเนาะ ฉะนั้นในออเดอร์นี้เราจะต้องจัดซื้อขึ้นไป มาเบิ่งกันเนาะว่าในออเดอร์นี้จะเฮ็ดให้เรามีกำไรได้บ่ อีกหน่อยนึงแฮงซื้อพยายามกดตัวขึ้นไปอยู่อึ๊บโอเค win ไปงามๆ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการเข้าเทรดตามฐานของแนวรับและฐานของแนวต้าน
และเจ้าเดเคยใช้กลยุทธ์ใดแด่ในการเข้าเทรด
หรืออยากให้ข้อยสอนกลยุทธ์ใดเพิ่ม คอมเมนต์ไว้เลย
และสำหรับใผที่อยากจะเข้าเทรดไปกับข้อย หรือเรียนพื้นฐานฟรี ทักอินบ็อกซ์เข้ามาเลย
กดติดตามเพื่อรับเทคนิคใหม่ๆในการเข้าเทรด Binary Option บี เอ็กซ์ Trade.